โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้ทุกคนมาอยู่กับผมเด็กชาย OHDER อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาย้อนอดีตนะผม10ของเล่นในยุค 90 นะ โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูเลยครับ โอเคเรามาดูอย่างแรกครับผมนั่นก็คือ เกม ทามากอจินะฮะยังจำไม่ได้หรือเปล่ายังจำไม่ได้หรือเปล่าคือเกมทามากอจิเนี่ย เป็นเกมเลี้ยงสัตว์นะผมแบบ เกมเลี้ยงสัตว์อิเล็กทรอนิกส์เนาะที่เก๋ที่สุดในสมัยนั้นเลยนะ ซึ่งการเล่นก็คือ เด็กสมัยนั้นเนาะ เขาจะดูแลสัตว์เลี้ยงนะแบบ เหมือนเสมือนจริงเลยโดยการให้อาหารให้น้ำบอกเลยว่าสมัยนั้นนี่ทุกคนต้องมีอ่ะทุกคนต้องรู้อ่ะยุค 90 คือทุกคนต้องรู้อ่ะ ก็เป็นของเล่นในเด็กในยุค 90 ที่ผ่านมา ก็เป็นของเล่นในอดีตเนาะ ในยุค 90 นู่นต่อมา เกมนี้ก็ยังถูกนำมาเป็นเกมน่ารักน่ารักบนมือถือบนโทรศัพท์ด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้นะสั้นๆโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ของเล่นชิ้นต่อไปเลยครับผม โอเคผมก็มาต่อที่เกมต่อไปนะผมนั่นก็คือ เกมบอยนั่นเองครับผมเหมือนที่เราเคยเล่นเลยเนาะ โอ้ก็ นี่แหละเกม Playboy นี่แหละเป็นของเล่นแบบของยุค 90 ที่ถือว่าแบบเท่สุดๆแล้วทุกคน และเครื่องเล่นเกมก็สามารถพกพาได้ง่ายสะดวกด้วยเวลาจะเอาไปเล่นบ้านเพื่อนแล้วก็ถือไปได้ง่ายๆ ปัจจุบันเกมบอยหรือเกมตลับนะก็ยังเป็นที่ต้องการของนักสะสมอีกเนาะ นักสะสมของเล่นแบบใน แบบสมัยแบบคลาสสิกของว่าเราอยากบอกว่าเราเคยติดเกมแบบงอมแงมมากเลยแบบไม่ทำอะไรเลยโอเคผมและนั่นก็เป็นของเล่นที่เรานำมา แนะนำเนาะโอเคไปต่อกันที่ของเล่นต่อไปเลยครับ โอเคผมก็มาอยู่กันที่ของเล่นชิ้นต่อไปในยุค 90 นะครับนั่นก็คือ โซ่หมากเก็บนะผมคุณคุ้นกันไหมทุกคนคุณคุ้นกันหรือเปล่า ส่วนมากผู้หญิงในยุค 90 จะฮิตมากๆเนาะฮิตในแพ้หนังยางนั่นแหละ มันก็มีสีหลากหลายสีแล้วก็สามารถนำมาเล่นแบบเป็นหมากเก็บ ตามแบบกติกาต่างๆที่ผู้หญิงเขาตั้งไว้นะ เราก็เห็นแต่ผู้หญิงเล่นในห้องหรือว่า นอกห้องอะไรเวลาครูไม่อยู่อะไรเงี้ย <laughs> เราก็ไม่เคยเล่นหรอก <laughs> แต่เรา ก็มันเป็นของเล่นในยุค 90 เนอะแล้วก็เอามาหยิบยกมาให้ทุกคนดูอีกทีนะครับโอเค โอเคก็มาอยู่วันที่เขาเล่นชิ้นต่อไปนะในสมัยยุค 90 เนาะนั่นก็คือรถ ทามิยานะ คือเด็กสมัยยุค 90 ต้องรู้จักอ่ะอันเนี้ยคือผู้ชายอยากจะต้องมีรถทามิยาเนี่ยคือต้อง ติดตัวไว้เลยเพื่อไปแข่งขันประลองความเร็วกันกับเพื่อนอะไรเงี้ย แบบแค่เราเลือกซื้อรุ่นที่เราชอบแล้วก็นำมาประกอบ อะไรนิดหน่อยติดสติ๊กเกอร์เข้าไปให้มันแบบมีลวดลายแบบเท่ๆแบบ โอ้โหเราโคตรชอบเลย เสร็จแล้วก็เอามาแข่งกับเพื่อนนะครับแต่ว่า เราแข่งแบบ บนพื้นดินเนาะดินมันเป็นฝุ่นเยอะทีนี้มันเลยฝุ่นเข้ามอเตอร์พังเลยทีนี้ <laughs> แต่ก็สนุกดีนะผมแต่ก็สนุกดีปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่าจะหาซื้อได้หรือเปล่าเนาะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับของเล่นชิ้นนี้นะ โอเคผมก็มาต่อกันในเกมยอดฮิตอีกเกมหนึ่งนะครับในยุค 90 ที่ นิยมเล่นเนาะคือเกม Tetris Bricks ซึ่งมันเป็นเกมต่อบล็อกในตำนานนะทุกคนที่หลายคนต้องแบบติดงอมแงมเหมือนเรา <laughs> นั่นแหละ คือทุกคนต้องมีติดบ้านนะ ก็ตัวเครื่องนะผมก็มีหลายสีสันที่แตกต่างกันเนาะ แต่ว่าปัจจุบันก็เกมนี้ก็ยังถูกพัฒนามาในรูปแบบของโทรศัพท์เนาะในมือถือแอปพลิเคชันอะไรประมาณนี้ซึ่ง แต่ก่อนแล้วก็โอ้โห แบบสนุกจริงนะผมเกมนี้สนุกจริงๆบอกเลย โอเคผมก็เดี๋ยวเราไปต่อที่ของเล่นชิ้นต่อไปเลยนะโอเคไปกัน โอเคครับทุกคนก็มาต่อในของเล่นยุค 90 อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ การ์ดยูกินั่นเองครับผมโอ้โหซึ่งโด่งดังมากๆเลยตอนนั้นเนี่ยแบบ คือทุกคนต้องมีอ่ะ ของแบบเนี้ยคือต้องมียิ่งใครมีการ์ดที่แบบหายากๆการ์ด rare ๆนี่ ยิ่งเป็นแบบเป็นที่ต้องการของ เพื่อนๆทุกคนครับ ก็บางทีก็มา เล่นแบบท้าชิงการ์ดนะใครชนะก็ออกการ์ดไปอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากเราจะเล่นแบบไพ่ตบกันนะ ไพ่ใครหงายก็ชนะไปได้ไปอะไรกันนะ <laughs> เล่นของจริงไม่เป็น ก็เพิ่งมาเริ่มรู้กฎกติกาตอน อยู่มัธยม ปีที่หนึ่งขนาดมัธยมยังเล่นนะไม่รู้อะเล่นเหมือนเดิมสนุกดีนะเป็นสิ่งที่เรา ชอบเนาะ ในสมัยเด็กวัยเด็กยังไม่มีโทรศัพท์ใช้อะไรเงี้ยก็ หาของเล่นในพวกเนี้ยมาเล่นสนุกดีครับสนุกดี เราจำได้ว่าเราไปซื้อการ์ดต่อรุ่นพี่เนาะทั้งที่ก็ ยังไม่ได้เป็นหรอกแต่ว่าก็ซื้อเหมือนเดิม เขาขายให้เท่าไหร่40ใบ20 บาทใช่แล้วก็ซื้อเหมือนเดิมอยากเล่น ก็เอามาเล่นที่โรงเรียนนะแล้วก็ ต้องระวังครูด้วยเดี๋ยวครูชอบยึดนะต้องเวลาเล่นต้องระวังด้วย แต่ตอนนี้การยูกิก็ยังมีอยู่นะผมน่าจะยังมีอยู่ แล้วก็ รู้สึกว่ามันมีของแอปพลิเคชันด้วยเนาะ ใช่ใช่ถ้าเกิดใครอยากลองเล่นก็ไปลองไปโหลดดูได้ครับ ลองไปหาดูใน App Store หรือ Play Store ก็ได้โอเคน่าจะมีโอเคครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะผม โอเคเดี๋ยวไปต่อที่ของเล่นชิ้นต่อไปเลยครับ โอเคครับทุกคนก็มาต่อกันที่ของเล่นชิ้นต่อไปนะนั่นก็คือ ตุ๊กตากระดาษนั่นเองครับผมโอ้โหเป็นของเล่นที่ผู้หญิงในยุคนั้นชอบมากๆเอาไว้เล่นแบบผ่อนคลายได้เลยนะ โอเคผมก็ตุ๊กตากระดาษก็เป็นของเล่นที่สุดคลาสสิกที่ผู้หญิงต้องมีไว้เลยนะคือ ยังไงอะเอาไว้คลายเหงาได้เวลาแบบว่างๆอะไรเงี้ยโดยตุ๊กตาก็ประกอบไปด้วยรูปผู้หญิงพร้อมชุดสวยๆสักหนึ่งอันเนาะที่เขาแถมมาให้ใช่ไหมในกล่องน่าจะมีอยู่นะ มีแบบเสื้อผ้าแบบต่างๆรวมถึงของประดับที่มาในรูปแบบ ภาพวาดและเราก็สามารถเอามาแต่งตัวให้ตุ๊กตาในแบบที่เราชื่นชอบได้เนาะ หรือบางทีผู้หญิงเขาแบบจะตั้งชื่อให้ตุ๊กตาด้วยนั้นนี้ชื่อว่า อะไรตามที่ผู้หญิงเขาแบบต้องการตั้งชื่อแบบน่ารักน่ารักอะไรให้ตุ๊กตาเขาอะไรประมาณนี้ครับ แล้วผู้หญิงเขาก็จะ นำมาเล่นแบบบทบาทสมมุติต่างๆกับเพื่อนๆของผู้หญิงเขาอะไรประมาณนี้ก็มีประมาณนี้นะผมในของเล่นในส่วนของตุ๊กตากระดาษเนาะ ของเล่นในยุค 90 นะผมโอเค ก็ไปต่อกันในของเล่นชิ้นต่อไปเลยครับ โอเคครับทุกคนก็มาต่อกันในของเล่นยุค 90 ชิ้นต่อไปนะผมนั่นก็คือ บันไดงูนั่นเองครับผมโอ้โห เป็นเกมที่ทุกคนน่าจะเคยเล่นกันนะผมโอเค ก็นอกจากเกมเศรษฐีแล้วก็ยังมีเกมบันไดงูนะคือแบบ เล่นได้หลายคนนะผมก็การเล่นก็แค่โยนลูกเต๋านะครับในแต่ละตาแล้วก็ ใช้หมากของเรานะเดินไปตามช่องตารางในเกมของบันไดงูนะผม แล้วก็การเดินก็จะมีแบบไปหยุดช่องไหนก็อ่านกฎกติกาของช่องนั้นครับมันจะมีกฎกติกาบอกไว้อยู่ ก็โดยใครสามารถไปถึงเส้นชัยก่อนคนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับผมโอเค ก็เกมนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ เราเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยเล่นนะผมเพราะว่าเกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมหรือว่าหนึ่งของเล่นในยุค 90 ที่สนุกเอามากๆเลยนะใช่โอเคผมก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับเกมนี้เนาะ โอเคผมก็ไปต่อที่ของเล่น ชิ้นต่อไปเลยครับ โอเคครับทุกคนก็มาต่อกันที่ของเล่นชิ้นต่อไปนะนั่นก็คือโยโย่นั่นเองครับผมโอ้โห เป็นของเล่นที่นอกจากจะฝึกทักษะในการเล่นยังสร้างความเท่ให้กับคนที่เล่นโยโย่อีกด้วยครับ ซึ่งโยโย่ก็จะมีลักษณะกลมๆมีเชือกอยู่ด้านในเนาะแล้วก็เวลาเล่นจะใช้เชือกในการบังคับทิศทางต่างๆเพื่อให้โยโย่แบบทรงตัวสวยงามหรือว่าแบบนิ่งๆก็ เด็กสมัยนั้นจะนิยมเล่นกันเนาะ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเล่นโยโย่เหมือนกันแต่ว่า เล่นไม่เก่งหรอกแต่ก็อยากเล่น <laughs> โอเค ก็ราคาผมก็จะแตกต่างกันไปตามโยโย่เนาะบางลูกก็จะมี ลูกเล่นแบบเฉพาะอาจจะมีแบบไฟกระพริบมีไฟเรืองแสงอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับโยโย่โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับโยโย่เนาะ โอเค ก็ไปต่อที่ของเล่นชิ้นต่อไปเลยครับ โอเคผมก็มาต่อที่ของเล่นชิ้นต่อไปในสมัยยุค 90 นะผม ซึ่ง เป็นของเล่นที่ไม่ถูกโฉลกกับเราสักเท่าไหร่ผมนั่นก็คือ <laughs> เกมเรียงตัวต่อ เรียงตัวเลขอ่ะทุกคนรู้จักไหม นั่นแหละ เป็นเกมที่แบบฝึกทักษะด้านสมองในการเรียงตัวเลขตามลำดับ 1-10 อะไรประมาณนี้ผมให้ถูกต้องเนาะ โดยจะมีทั้งหมด 16 ช่อง ช่องละช่องว่างจะมีแค่1ช่องนะครับทุกคน เกมนี้น่าจะถูกโฉลกกับสายคณิตหลายๆคนสายที่มีมันหมองแบบดีๆหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งเราไม่มีมันสมองที่ดีๆเลย โอเคครับผมก็ สำหรับ ของเล่นในยุค 90 ก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับผม ซึ่งเรานำมายกตัวอย่างนะครับผม ซึ่งมันมีที่เราไม่ได้มายกตัวอย่างก็มีนะผม แล้วก็เป็นของเล่นที่ยอดฮิตก็มี แต่เราไม่ได้เอามายกตัวอย่างครับผม ซึ่งเราก็หยิบยกมายกตัวอย่างเพียงบางอย่างเท่านั้นนะครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะ ชอบนะครับผม ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะผม ถ้าเกิด ยังไงก็ต้องขอบคุณด้วยล่วงหน้านะผม โอเค ก็มีประมาณนี้นะผมในของเล่นยุค 90 เนาะ โอเคครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับผม ส่วนใครไม่ชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะผม โอเค หรือว่ายังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ โอเคผม ส่วนครั้งหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนั้นก็มาติดตามชมในครั้งหน้านะครับผม ส่วนครั้งนี้สวัสดีครับ